ไปครับ วันนี้พาไปดูหน้างาน
บ่ได้ยอบอกจากใจ ว่ามัน
หลังนี้ฟังก์ชัน สามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งโถงหนึ่งครัวนะ แล้วก็มีโรงจอดรถ ไปครับ เราไปดูข้างในกัน เดินเข้ามาข้างหน้าก็จะเจอห้องนอน สอง ส่วนนี้จะเป็นครัว แล้วก็มีห้องน้ำ ต่อมาจะเป็นห้องนอน อันนี้ห้องนอน สาม เอาห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งนี้ก็จะมี ห้องน้ำ ในตัว และมีทางออกหลังบ้าน ประตูครัว ในครัวนี้ครัวเราจะให้สามเมตร อันนี้จะเป็นข้างบ้าน บรรยากาศ ฝนกำลังมา ไปครับ ไปชมหลังบ้าน นี่เป็น หลังบ้าน ก็จะมีวิวทุ่งนา มี ลมเย็นๆมากับพร้อมฝน เสียงน่าจะมาแล้วไปครับ ไปดูข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ข้างบ้านจะเป็นประตูทางเข้าอยู่ด้านข้างของบ้าน ก็มีเสาโชว์โรงจอดรถ โอเคครับ เดี๋ยวเสร็จ มาถ่ายดูใหม่ ส่วนราคาเดี๋ยวบอกทีหลัง ไปแล้ว บ๊ายบาย โอเค ติดฝน ติดฝนหรือติดฝน ฝนมา